สวัสดีค่ะเพื่อนๆวีค่ะก็อยู่กับฉันน่าจะน่าเจค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะจีก็จะมาทำเอ่อคลิปนะคะที่ชื่อว่า YouTube Trick You Have to Try นะคะก็มันจะเป็นเอ่อพวกแบบยังไงอะนั่นแหละก็คือเราจะมาทำ Trick You Have to Try นะคะก็อันนี้นะคะจีใช้ MacBook ในการทำนะคะก็อันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีคอมนะคะจีก็ให้แนะนำว่าทำในคอมนะคะในโทรศัพท์อาจจะไม่มีการเกิดขึ้นนะคะจีก็เอามาจากช่อง Reaction Time นะคะก็จีจะขึ้นหน้าจอไว้นะคะก็นั่นแหละจีก็เอามาจากช่อง Reaction Time นะคะอย่างนั้นนะคะก็ให้พิมพ์ไปว่า use the false look นะคะซึ่งเนี่ยอันเนี้ยเลยนะคะก็ลองดูเฮ้ยมันขยับว่ะเฮ้ยมันขยับตามอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยแกมันขยับจริงอ่ะคือมันเลื่อนไปตามเมาส์จีอ่ะอันนี้ไม่ได้ Photoshop นะเนี่ยใช้ YouTube จริงๆให้ดูเลยเนี่ยให้ดูเลย Amazing อ่ะต่อไปนะคะเราจะลองทำ Do the Harlem Shake นะก็จีไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าจีจะลองทำนะคะ Do the Harlem Shake นี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวประเด็นคือเพลงมันขึ้นเองเว้ยแล้วก็อีโลโก้ YouTube อะมันขยับอะเฮ้ย Amazing อะขอเบาก่อนจีไม่ได้เปิดเพลงนะทุกคนจีไม่ได้เปิดเพลงจริงๆ <laughs> จีโคตรชอบอุ้ยคือมันสั่นนะแกแกดูดิเฮ้ยเฮ้ย Amazing <laughs> มันสั่นอะเฮ้ยเทพ YouTube แกเทพมากแกต่อไปนะคะให้พิมพ์ไปว่า dog dog เหรอ dog meme นะคะ dog meme นี่คืออะไรอะเฮ้ยเฮ้ย Amazing ว่ะโคตรน่ารักอะดูดิมันเปลี่ยนสีเป็น dog meme จริงๆอะช่องของพี่อาริกะอะไรเนี่ยอาริชาเนี่ยเปลี่ยนเป็น dog เฮ้ยจีชอบอะมันเปลี่ยนตัวอักษรหมดเลยอะเฮ้ยน่ารักกะแกมันไม่ได้ตลกมันแบบน่ารักดีอะแต่ว่าถ้าเราสมมุติใช่ไหมกดกลับไปนะคะก็มันก็จะเปลี่ยนตัวอักษรเป็นเหมือนเดิมนะคะซึ่งเนี่ยที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้นะคะก็ เฮ้ย ก็ ก็เทพดี โอเคค่ะ ก็คือประมาณว่าเรานะคะจีจะเอาคลิปนี้ละกันแกะพัสดุจากร้าน c r a c k Hander นะคะ ก็จีก็แค่จะไปเอ่อ copy link เนาะเนี่ย คือจีจะ copy link นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะสำหรับคนที่แบบว่าจีไม่ได้บอกชื่อเพลงหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ทุกคนอยากรู้ชื่อเพลงแต่จีไม่ได้บอกอะไรเงี้ย ก็ให้เข้าไปในเว็บไซต์นะคะ มูมาแล้วก็จุดแล้วก็ S T H นะคะมูดัชนะคะ แล้วก็ paste หรือว่าวางลิงก์นะคะ ก็กด start เนาะประมาณเนี้ยเขาก็จะบอกชื่อเพลงเรานะคะ ว่าจีใช้เพลงอะไรอย่างนี้เนาะก็อันนั้นนะคะก็เป็น tips and trick นะคะ ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะคะ ลองเล่นในคอมตัวเองก็ได้นะคะ จีไม่รู้ว่าในโทรศัพท์นี่มันจะเป็นไหมแต่คิดว่าโทรศัพท์น่าจะไม่เป็นนะคะ ก็ใครที่แบบว่าอยากเล่นอะไรประมาณนี้ก็ลองเข้าไปหรือว่าลองเล่นกันได้นะคะ จีก็ทิ้งทุกอย่างที่จีทำไว้ใต้ description box นะคะ ก็ลองพิมพ์ดูเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยในคอมกันแล้วกันเนาะก็ทุกคนอันนี้มันเป็นแบบเรื่องจริงนะคะ ที่มันเป็น tips and trick ใน YouTube แล้วก็ลองเล่นกันดูนะคะจีว่าอันที่จีชอบสุดก็เป็น Harlem Shake ที่มันแบบพอดูเลย Harlem Shake แล้วมันก็แบบสั่นไปหมดเลยก็อันนั้นเป็นอันที่จีชอบที่สุดนะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้จีขอตัวไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะบ๊ายบายค่ะรักทุกคนนะคะ